นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ การงานอาชีพ สร้างงานสานต่อ สู่การพัฒนาทักษะชีวิตที่มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน โดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพของนักเรียนด้วย หก พี โมเดล ดิฉันนางเกสร มาละมัย ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนควนขนุน จังหวัดพัทลุง ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพโรงเรียนควนขนุน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพัทลุง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ทักษะอาชีพและการดำรงชีวิต เป็นทักษะหนึ่งในทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่สำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง แนวคิดและหลักการของทักษะนี้ เน้นให้บุคคลสามารถวิเคราะห์ตนเอง เลือกอาชีพที่สนองความต้องการของตนเอง วิเคราะห์อาชีพที่เหมาะสมกับบุคลิกภาพของตนเอง ดิฉันในฐานะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักสูตร แกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนแบบองค์รวม เพื่อให้การจัดการเรียนรู้ได้สอดคล้องกับสาระการเรียนรู้ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด ดิฉันจึงคิดค้นนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ รูปแบบ สร้างงาน สานต่อ สู่การพัฒนาทักษะชีวิตที่มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน โดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพของนักเรียนด้วย หก พี โมเดล เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ทักษะการทำงาน ฝึกทักษะกระบวนการคิดในการทำงานของผู้เรียน รักการทำงาน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มีเจตคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต และเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคต โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบของกิจกรรมชุมนุม คือชุมนุมประตูสู่อาชีพ วัตถุประสงค์ของนวัตกรรม เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ทักษะในการประกอบอาชีพ เพื่อฝึกทักษะกระบวนการคิดในการทำงานของนักเรียน เพื่อสร้างเจตคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับนักเรียนและครอบครัว เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่นักเรียน เพื่อสร้างเครือข่ายชุมชน กระบวนการสร้างนวัตกรรม ใช้หลักการและแนวคิด พี ดี ซี เอ วงจรการบริหารงานคุณภาพภายใต้ หก พี Model P ที่ หนึ่ง Prospect คือการรับสมัครนักเรียนเข้าชุมนุมประตูสู่อาชีพ P ที่ สอง Party คือการส่งเสริมให้นักเรียนใช้กระบวนการกลุ่มทำงานเป็นหมู่คณะ เช่น กลุ่มร้อยลูกปัด กลุ่มสิ่งประดิษฐ์จากขยะ กลุ่มทำขนม เป็นต้น P ที่ สาม Process ครูกระตุ้นให้นักเรียนรู้จักกระบวนการทำงานกลุ่มตามลำดับขั้นตอน P ที่ สี่ Practice ใช้กระบวนการกลุ่มในการฝึกกิจกรรมจนเกิดความชำนาญ P ที่ ห้า Product ครูและนักเรียนร่วมกันประเมินและตรวจสอบชิ้นงานก่อนที่จะนำออกจัดจำหน่าย P ที่ หก Present คือการนำผลงานออกสู่สาธารณชน รวมทั้งการจัดจำหน่ายและการประเมินผลงาน ผลลัพธ์การเรียนรู้จากการใช้นวัตกรรม นักเรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมทักษะอาชีพ มีความภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง มีทักษะการคิด การแก้ปัญหา ทักษะด้านการทำงานเป็นกลุ่ม นักเรียนมีความรู้ความสามารถในการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ มีพื้นฐานในการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพ ส่งผลให้นักเรียนมีรายได้ลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิดในการทำงานอย่างเป็นระบบ นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพ นักเรียนนำความรู้ไปถ่ายทอดให้ผู้ปกครอง ทำให้ผู้ปกครองมีรายได้ตามไปด้วย ผลที่เกิดขึ้นต่อครู ครูได้พัฒนารูปแบบการสร้างงานสานต่อ สู่การพัฒนาทักษะชีวิตที่มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน โดยการจัดกิจกรรมการส่งเสริมทักษะอาชีพของนักเรียนด้วย หก พี โมเดล ครูได้ส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ผลที่เกิดขึ้นต่อสถานศึกษา พัฒนาศักยภาพของผู้เรียนทางด้านทักษะอาชีพ สถานศึกษาได้รูปแบบการสร้างงานสานต่อ สู่การพัฒนาทักษะชีวิตที่มั่นคง มั่งคั่งยั่งยืน โดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพของนักเรียนด้วย หก พี โมเดล และผลที่เกิดต่อชุมชน ชุมชนได้รับความรู้ไปถ่ายทอดการประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้ ชุมชนเล็งเห็นความสำคัญส่งผลให้เชิญให้เป็นวิทยากรของหน่วยงานต่างๆ เช่น วิทยากรโครงการค่ายฝึกนักเรียนภาคฤดูร้อน ซัมเมอร์แคมป์ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง วิทยากรการจัดการขยะในหัวข้อสิ่งประดิษฐ์จากขยะเพื่อสร้างรายได้ ของสำนักงานเทศบาลตำบลตโนดด้วน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง วิทยากรการร้อยลูกปัดโนราของสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานพัทลุง เป็นต้น การขยายผลนวัตกรรม นำนักเรียนเข้าร่วมจัดนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆ ดังนี้ ร่วมจัดนิทรรศการในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน โดยมีการจัดกิจกรรมการสาธิตการทำขนม การร้อยลูกปัด การทำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ร่วมจัดนิทรรศการเกี่ยวกับการจัดการขยะเพื่อให้เกิดรายได้ ตามโครงการคนโตนดด้วนรักสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการจัดการขยะในชุมชน กิจกรรมให้ความรู้การทำสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ จัดโดยชมรมรักสิ่งแวดล้อมตำบลโตนดด้วน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ร่วมจัดนิทรรศการตามโครงการนักธุรกิจน้อย เศรษฐกิจสร้างสรรค์ ณ โรงเรียนพัทลุง จังหวัดพัทลุง โดยการนำผลงานนักเรียนในโครงการไปจัดจำหน่าย เช่น ผลิตภัณฑ์จากลูกปัดมโนรา ขนมไทย เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ การเพ้นพวงกุญแจ ร่วมจัดนิทรรศการ โครงการพัฒนาทักษะและส่งเสริมอาชีพ เพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประชาชน ตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ณ ศูนย์ศิลปาชีพหัวป่าเขียว ตำบลทะเลน้อย อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง การร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ มีนายอารีไกรนรา เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มาให้กำลังใจในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ร่วมจัดนิทรรศการในการจัดงาน หอบผ้าหอบผักหอบรักเข้าจวน จัดโดยจังหวัดพัทลุง ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดพัทลุง ณ จวนผู้ว่าจังหวัดพัทลุง ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ได้นำผลิตภัณฑ์ลูกปัดมโนราไปจัดจำหน่ายด้วยเช่นกัน เรียนนำความรู้ไปถ่ายทอดให้กับผู้ปกครอง สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัว เปิดโอกาสให้โรงเรียนสถานศึกษา หรือหน่วยงานต่างๆมาเยี่ยมชมและศึกษาดูงาน เช่น โรงเรียนบ้านราโมง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา โรงเรียนละแมวิทยา อำเภอละแม จังหวัดชุมพร โรงเรียนย่านตาขาวรัชนูปถัมภ์ อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง ร่วมเป็นวิทยากรของหน่วยงานต่างๆ ได้แก่ วิทยากรให้ความรู้ด้านบริหารจัดการขยะ กิจกรรมการทำสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้เพื่อให้เกิดรายได้ ของสำนักงานเทศบาลตำบลโตนดด้วน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง วิทยากรโครงการค่ายฝึกนักเรียนภาคฤดูร้อน ซัมเมอร์แคมป์ ซึ่งจัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ได้แก่ ค่ายทักษะชีวิต ค่ายพฤกษาบานตามเทศกาล ค่ายเหรียญโปรยทาน ค่ายจับจีบผูกผ้า วิทยากรหลักสูตรการทำผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกเพื่อการท่องเที่ยว การร้อยลูกปัดมโนรา ณ ตำบลอ่างทอง อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง จัดโดยสำนักงานฝีมือแรงงานพัทลุง วิทยากรหลักสูตรตกแต่งผลิตภัณฑ์กระจูด ณ ศูนย์ศิลปาชีพหัวป่าเขียว ตำบลทะเลน้อย อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง จัดโดยสำนักงานฝีมือแรงงานพัทลุง นำผลงานเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดีย เช่น เฟซบุ๊ก ชื่อนางเกสร มาละมัย การเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ โอเบค คอนเทนต์เซ็นเตอร์ กิจกรรมการเรียนรู้ทำให้ผลงานนักเรียนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อปกับกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย ตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป